สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots ช่องของการอ่านไพ่เพิ่มพลังบวก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อสร้างกำลังใจ ให้คุณก้าวเดินบนเส้นทางชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายกันดีไหมเอ่ย พอตื่นเช้ามาเนี่ย Auntie มีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับว่า จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ Auntie เห็นเลขหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง พวกคุณเคยเห็นกันบ้างไหมคะ เลขหนึ่งหนึ่ง ตองหนึ่ง หรือหนึ่งหนึ่ง นาฬิกาสิบเอ็ดสิบเอ็ดก็ได้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะทำคลิปนี้ค่ะ ว่าในอีก สิบเอ็ด วันข้างหน้าจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรกับคุณคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราดูด้วยไพ่สองสำรับนี้และอีกไพ่เพิ่มเติมนะคะ Auntie ขอขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์ และการคอมเมนต์ให้กับช่องของ Auntie นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ และใครสนใจที่จะสนับสนุนช่องของ Auntie เพื่อให้เพื่อให้ Auntie ได้สร้างสรรค์คลิปดีๆให้กับพวกคุณต่อไปอีกนานๆ รายละเอียดก็อยู่ข้างใต้คลิปนะคะ จะขอบคุณมากค่ะ มาค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นใน สิบเอ็ด วันข้างหน้านี้ ขอดูพลังงานพวกคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณไปเจอไปเจออะไรกันมาบ้าง คุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ช่วงนี้มีอะไรเหตุการณ์อะไรเข้ามาบ้าง เข้ามาในชีวิตนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงก็ได้ ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เลือกรับพลังงานบวกไปใช้นะคะ การที่เรามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะนั่นคือแสดงว่ามีข้อความบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเจอคลิปของ Auntie ในวันนี้นะคะ มาค่ะ ขอดูพลังงานตัวตนของพวกคุณกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง มาทำความรู้จักกันก่อนนะ Auntie อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใบแรก พุ่งทะยาน อืม พลังงานของคนเก่ง พลังงานของคนที่มีความมุ่งมั่นในเป้าหมาย เป้าหมายชีวิตต้องการไปให้ถึง ต้องการไปให้ถึงเลย ใบที่สอง อบอุ่น อืม โอ้โห เป็นคนที่โรแมนติกค่ะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนอบอุ่น ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกมีความสุข มีความสบายใจ โอ้ พลังงานขึ้นมาดีมากๆเลย แล้วยังไงต่อคะ อืม มีเครดิต ฮันแน่ เครดิตดีมากๆ เป็นคนที่พรั่งพร้อมค่ะ เป็นคนเที่ยงตรง เป็นคนที่ทำอะไรแล้ว ต้องถูกต้อง เป็นคนที่ไม่ว่าจะพูดอะไร ใครก็เชื่อถือ ทุกคนพร้อมรับฟังคำ คำจากคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร คุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลค่ะ คุณจะไม่ทำอะไรโดยการที่ใช้อารมณ์อย่างเด็ดขาด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำและลงมือทำลงไป ต้องถูกต้อง ต้องถูกต้องค่ะ ครูใหญ่ว่า อาจจะมีบางพลังงานที่เป็นครูอาจารย์ครูรุครูบาอาจารย์ได้นะคะ เป็นโค้ชได้นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ หรืออาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้ ขอต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ ช่องของ Auntie เปิดรับทุกคนค่ะ พลังงานดีจัง เป็นผู้ให้ความรู้ผู้คน เป็นคนที่มีความรู้ มีปัญญา เก่ง แก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากๆ เป็นคนที่รู้จุก เอ่อ ขอโทษค่ะ รู้จักปล่อยวางแล้ว ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ปล่อยวางได้ วางเฉยได้ อยู่กับปัจจุบัน แล้วยังไงต่อคะ โอ้โห วิกตอรี่ ชัยชนะ สุดยอดค่ะ อาจจะมีบางพลังงานนะคะที่ อืม เพิ่งจะทำโปรเจกต์ใหญ่สำเร็จ และก็มีการเฉลิมฉลองกัน เพิ่งจะผ่านมาเดี๋ยวนี้เองเลยนะคะ มีครูรุครูบาอาจารย์ได้ เป็นคนที่ทุกๆคนไว้วางใจ เป็นคนที่ใครๆอยู่ใกล้แล้วก็รู้สึกอบอุ่น รู้สึกรัก รู้สึกสบายตัว รู้สึกสบายใจ และเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมาก ที่จะไปให้ ให้ถึงฝั่งฝัน แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่า ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นใน สิบเอ็ด วันข้างหน้าของคุณคืออะไร จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับคุณใน สิบเอ็ด วันข้างหน้าคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า จะเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นในอีก สิบเอ็ด วันข้างหน้า ใบแรก โอ้โห หกไม้เท้า ความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาก็ตาม ถ้าบางพลังงานที่ ยังรู้สึกว่าเมื่อไหร่ สิ่งที่ฉันลงมือไทย ลงมือทำลงไป ทำไมมันยังไม่ ไม่เห็นผลสักที ใน สิบเอ็ด วันนี้ สิ่งที่คุณทำลงไป ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ จะ งอกเงยเติบโตและให้คุณได้เก็บเกี่ยวค่ะ นี่คือปาฏิหาริย์แรกเลยนะ คุณจะพบกับความสำเร็จบางอย่าง คุณจะได้เก็บเกี่ยวมัน หรือ บางคนบางท่าน อาจจะได้ พบเจอคู่ก็ได้นะ อืม ไพ่ หกไม้เท้าเป็นไพ่ชัยชนะ เหมือนกับไพ่อันนี้เลย เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะต้องการเรื่องสิ่งใด สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ต่อค่ะ อัศวินไม้เท้า อืม ปาฏิหาริย์ต่อมาก็คือ คุณจะ เริ่มคิด วางแผน ระบบระเบียบ จัดการการทำงานของคุณ และไปต่อ คุณไม่ยอมที่จะหยุดพัฒนา เพื่อไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จ แม้ว่าคุณจะสำเร็จในในส่วนนี้แล้วก็ตาม งานใหม่ก็เข้ามาอีก และคุณจะทำต่อไป ด้วยศักยภาพที่เต็มร้อยของคุณ และมุ่งหน้าสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จต่อไปอีกค่ะ สองไม้เท้า อืม มีแต่เรื่องงาน <laughs> ตอนนี้มีแต่เรื่องงานค่ะ บางท่านบางคนกำลังคิดอยู่ว่า ต้องการงานเพิ่ม เพื่อเพิ่มศักยภาพการใช้จ่ายของคุณ ปาฏิหาริย์ต่อมาก็คือ คุณจะพบงานเสริมที่ทำให้คุณเสริมสร้างศักยภาพการเงินการงานของคุณให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เยี่ยมนะ แล้วยังไงคะ อืม ราชาดาบ คนที่กำลังคิดอยู่ว่า ยังตัดสินใจบางเรื่องไม่ได้ ยังคิดไม่ได้ว่าจะเลือกอะไรดีให้กับชีวิตของตัวเอง คุณจะคิดได้ และคุณจะใช้ปัญญาที่เฉียบแหลมของคุณเนี่ย ตัดสินใจได้ทันทีในอีก สิบเอ็ด วันข้างหน้า ปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์นี้จะทำให้คุณสร้างไอเดียมีไอเดียที่ดียิ่งขึ้น มากๆค่ะ และทำให้คุณต่อยอดในธุรกิจการงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ธุรกิจการงานของคุณจะต่อยอดเลย พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เจ็ดถ้วย สิ่งที่ฝัน สิ่งที่ต้องการ กำลังจะเดินมาหาคุณใน สิบเอ็ด วันข้างหน้านี้ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ที่คุณปรารถนาและฝันเอาไว้ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้คุณได้รับสิ่งเหล่านั้น ทำให้คุณเริ่มมีความสุข มากๆด้วย ไม่รู้ว่าพวกคุณปรารถนาอะไรกันไว้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณปรารถนากำลังจะสำเร็จในอีก สิบเอ็ด วันข้างหน้า แล้วเรามาดูต่ออีกสักห้าใบนะคะ ว่ายังมีปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ โดยไพ่สำรับนี้นะ ที่เราเปิดกันไว้ตอนแรกมาค่ะ มาดูค่ะ ปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกใน สิบเอ็ด วันข้างหน้านี้ จริงๆแล้วบางพลังงานเนี่ย เริ่มเห็นตัวเลขซ้ำๆแล้วนะคะ คุณได้ก้าวเดินมาสู่สายจิตวิญญาณแล้วนะ บางพลังงานนะคะ ขอย้ำว่าเป็นบางพลังงานนะ คุณจะรู้สึกว่าคุณได้เห็นเลข Angel Number เนี่ยบ่อยขึ้น เลขซ้ำๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นสอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ได้หมดเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณได้เห็นเลขนั้น แต่เลขหนึ่งหนึ่งมันคือการเริ่มต้นค่ะ การเริ่มต้นที่คุณได้กำลังจะเข้าสู่ สภาวะของการที่ คนที่มีภารกิจที่จะทำ อันนี้เป็นบางพลังงานนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผลักให้คุณทำอะไร ที่ แปลกๆ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะอธิบายได้ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันต่อว่า อีก สิบเอ็ด วันข้างหน้าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นอีก ใบแรก อัศวินถ้วย สิ่งดีๆ บางสิ่งบางอย่างกำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ โชคลาภการเงินความรัก อันนี้อยู่ที่ อยู่ที่ตัวคุณเลยค่ะ ว่าคุณต้องการสิ่งใด คุณก็จะได้สิ่งนั้นค่ะ ปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้นในอีก สิบเอ็ด วันนะ ต่อไป ว้าว ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดาเลยค่ะ The Emperor ค่ะ The Emperor ใครที่กำลังใฝ่ฝันหาความมั่นคง ความมั่นคงให้กับชีวิต ปาฏิหาริย์นี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง กำลังจะเดินทางมาหาคุณค่ะ เพราะ มาจากความสามารถของคุณ มาจากศักยภาพของคุณ กำลังจะก่อเกิดปาฏิหาริย์ให้คุณได้ ชมเชยกับความสำเร็จนี้ เจ็ดถ้วยออกมายืนยันอีกเหมือนกัน เหมือนกันเลย นี่นะคะ เจ็ดถ้วย ยืนยันเหมือนกันเลยค่ะ สิ่งที่คุณวาดฝันไว้ สิ่งที่คุณคิดเอาไว้ สิ่งที่คุณปรารถนา ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ โอ้โห The Empress ไม่ธรรมดาค่ะ สุดยอด สุดยอดเลย เพราะฉะนั้น ทั้ง The Emperor และ The Empress ขึ้นมาคู่กัน แสดงว่า คนโสดก็จะได้คู่ในอีก สิบเอ็ด วันนี้นะคะ คนโสดที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณจะพบคู่แบบปาฏิหาริย์เลยค่ะ สิบเอ็ด วันข้างหน้า และคู่ของคุณเป็นคู่ที่ ดีมากๆ เป็นคู่ที่มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน เพราะคู่กันจริงๆค่ะ The Emperor The Empress คู่กันเลย ว้าว ทีเนี้ยเจอแล้วอ่ะ ก็จับมือกัน เพื่อจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ต่อไปข้างหน้า ไม่ธรรมดานะคะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยจริงๆ แล้วยังไงคะ ใบสุดท้าย The Fool ค่ะ คุณจะได้พบความอิสระ คุณจะมีอิสระในการใช้ความคิด มีอิสระในการใช้ชีวิต คุณจะไม่สนใจใครก็ตาม ที่จะมากล่าวหาคุณว่าเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นไม่ดี ทำอันนั้นไม่ดี ทำอันนู้นไม่ดี คุณจะเลิกสนใจคนพวกนั้น คุณจะสนใจตัวเองค่ะ คุณจะเติมเต็มให้กับตัวเอง คุณจะทำให้ตัวเองมีความสุข คุณจะทำให้ตัวเองพ้นทุกข์ นี่คือปาฏิหาริย์ของคุณนะคะ ปาฏิหาริย์ที่ดีมากๆ ดีมากๆเลยเราให้ไพ่ยานโลกช่วยอวยพรคุณหน่อย กับปาฏิหาริย์ดีๆ อันเนี้ย อวยพรเพิ่มเติมให้คุณหน่อยนะคะ มาค่ะ ให้ไพ่ยานโลกช่วยอวยพรคุณเพิ่มเติม หรือมีคำอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมกับคำอวยพรให้กับคุณค่ะ ด้วยไพ่ยานโลกนะคะไพ่เยอะหน่อยสับยาก มาค่ะ ขอสามใบ ว้าว สิบเอ็ด วันนี้เป็นจังหวะที่ดีค่ะ ที่คุณจะต้องคว้าไว้ ไม่ว่าคุณคิดจะทำสิ่งใด คุณจะสมสำเร็จ ตามความปรารถนาของคุณค่ะ คุณจะสำเร็จเลย เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในอีก สิบเอ็ด วันข้างหน้านี้ โอ้โห ทางที่ดี พยานโลกบอกว่า คุณจะพบช่องทางดีๆมากๆ ไม่ว่าจะงานเสริมหรืองานที่คุณทำอยู่ คุณจะพบช่องทางที่จะทำให้คุณ พบทางที่จะทำให้คุณพบกับความสำเร็จ ใบสุดท้ายคืออะไรคะ ด้านมืด อืม ขออีกใบหน้า ด้านมืด ความคิดต่างๆจะเกิดขึ้น ด้านมืดก็หมายถึงว่า ให้คุณได้พยายาม คิดไตร่ตรอง เกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณ อะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์กับคุณ คุณจะคิดได้ และตัดมันได้ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เลวร้าย คุณจะคิดได้ และไปต่อ สู่ความสำเร็จ มันอาจจะมีบ้าง เป็นช่วงแวบหนึ่งก็ได้ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อันเนี้ยมันไม่ดี แต่คุณจะคิดได้ค่ะ ปาฏิหาริย์นี้จะทำให้คุณคิดได้ และไปต่อกับหนทางที่เลือก ไปต่อกับหนทางที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน และนี่ก็คือปาฏิหาริย์ของคุณที่จะเกิดในอีก สิบเอ็ด วันข้างหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขทุกวัน ยิ้มทุกวันนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ